เก็บผักตำลึงข้างรั้วกันค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ ฝนตก ฝนตกก็ยอดงามงามค่ะ ผักตำลึงนะจ้า ฝนตกยอดงามมากค่ะพี่น้อง นี่จ้ายอดมันสะพังเลยจ้ะ เพราะฝนตกนะคะ ตำลึงข้างรั้วจ้า เนี่ยค่ะพี่น้องตำลึงจ้า ผักตำลึงข้างรั้ว งามงามค่ะ งามมากๆค่ะพี่น้อง ค่ะ ผักตำลึงนะคะ งามมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ งามงามพี่น้อง ข้างล่างค่ะ ผักตำลึงเด้อจ้า ผักตำลึงข้างรั้วจ้ะ อืมค่ะ งามมากๆค่ะพี่น้อง ผักตำลึงจ้า ยอดงามๆเลยค่ะ อันนี้มีประโยชน์มากมายนะคะ ผักตำลึงค่ะพี่น้อง ไม่ต้องซื้อหานะคะ ผักตำลึงข้างรั้วจ้า อืมอืมอืม ตำลึงข้างรั้วเลยจ้ะ ปลูกหรอกค่ะ ธรรมชาติจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติจ้า ธรรมชาตินะคะนี่ยอดมะรุมค่ะพี่น้อง นู่นนะคะต้นมัน ตรงนี้มันก็จะแตกยอดนะคะ เอาไปลวกจิ้มอ่อนๆนะคะ อร่อยมากยอดมะรุมนะคะ มีประโยชน์ด้วยค่ะพี่น้อง เนี่ยยอดอ่อนๆอวบๆเลยค่ะ เก็บดังก๊อบๆนะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะ ยอดมะรุมนะคะ เนี่ยค่ะเก็บไปลวกจิ้มค่ะพี่น้อง อร่อยค่ะ ยอดมะรุมนะคะ พอเราเก็บอย่างนี้มันก็จะแตกใหม่อีกค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เราก็จะเด็ดออกอย่างนี้นะคะให้ให้มันแตกใหม่อ่ะจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง ยอดงามงามค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดมะรุมเลยจ้า เนี่ยจ้ะพี่น้อง เอาไปลวกจิ้มอร่อยมากๆค่ะ ไปทำน้ำพริกกับ น้ำพริกกะปิลูกมะอึนะคะ เนี่ยค่ะ ผักนะคะผักจิ้มน้ำพริกตอนเช้าจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง ผักตำลึงนะคะผักตำลึงจ้า ผักตำลึงผักเอ่อมะรุมนะคะ ลวกจิ้มอร่อยจ้ะ ผักสวนครัวนะคะผักสวนครัวจ้า เนี่ยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ มากินข้าวกันนะคะหลังจากที่นาดาไปเก็บผักเก็บอะไรมาเสร็จก็มากินข้าวกันนะคะ เนี่ยค่ะน้ำพริกนะคะน้ำพริกมะอึค่ะนาดาตำเองนะคะเนี่ยค่ะน้ำพริกมะอึค่ะพี่น้อง น้ำพริกนะคะตำน้ำพริกมะอึค่ะ แล้วก็อันนี้ผักที่เราลวกมานะคะเนี่ยค่ะผักลวกนะคะพี่น้องผักลวกค่ะ อร่อยค่ะพี่น้องมาค่ะมากินข้าวนะคะแล้วก็ไข่ต้มนะคะ เนี่ยอาสาอาหารตามบ้านๆนะคะพี่น้อง นาดาชอบกินผักค่ะชอบกินผักกินน้ำพริกนะคะพี่น้องนี่ผักตำลึงค่ะ มีผักตำลึงก็ผักเอ่อมะรุมนะคะผักมะรุมที่นาดาเก็บมาเมื่อเช้าเนี่ยค่ะยอดอ่อนๆนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะผักมะรุมนะคะผักมะรุมจ้าอร่อยจ้าพี่น้องผักมะรุมนะคะ เดี๋ยวนาดาตั้งกล้องโอเค เนี่ยผักมะรุมค่ะพี่น้องอร่อยค่ะยอดอ่อนๆหวานค่ะพี่น้องเออ หวานนะคะผัก วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อยเปื่อยนะคะพี่น้อง นู่นนะคะบ้านนาดาก็เสียงนกเสียงเอ่อไก่นะคะเจ้าจ้าเจ้าจ้ากันอยู่นะคะพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เนี่ยเราอยู่ตามบ้านนอกแล้วนะพี่น้องเนาะผักก็ไม่ต้องซื้อจ้ะ อืม อ๋อค่ะ หัวใจกอดๆค่ะ เราอยู่ตามบ้านนอกผักก็ไม่ต้องซื้อค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ มีทั้งผักตำลึงผักเอ่อผักเอ่อมะรุมนะคะ ผักมะรุมค่ะยอดอ่อนๆเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ ผักมะรุมนะคะพอเอ่อเอ่อผักตำลึงเอ่อฝนตกนะคะ ก็แตกยอดเยอะแยะเลยค่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ผักตำลึงนะคะ พี่น้องกินกับน้ำพริกแซ่บหลายจ้า กินกับน้ำพริกนะคะ พี่น้องกินกับน้ำพริกจ้าผักตำลึงนะคะ เนี่ยค่ะ ผักตำมันบ้างค่ะ พี่น้องกินกับน้ำพริกลูกมะอึนะคะ ที่เป็นลูกสีเหลืองๆนะคะ นาดาก็เอามาตำเอ่อน้ำพริกกะปินะคะ พี่น้อง อร่อยค่ะ อืม อืม กินข้าวด้วยกันนะคะกินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะผักตำลึงอร่อยอร่อยค่ะ พี่น้อง กินข้าวกับน้ำพริกนะคะน้ำพริกผักตำลึงไข่ต้มค่ะ อืม อร่อยค่ะพี่น้องหวานนะ ผักตำลึงข้างรั้วนะคะผักตำลึงข้างรั้วค่ะ มาเด้อมากินข้าวค่ะ ข้าวผักตำลึงน้ำพริกนะคะ พี่น้องอร่อยจ้ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะบ้านนอกเรานะคะ พี่น้อง ทางที่จังหวัดสระแก้วเขาก็เออ ทำไร่ทำนากันนะคะ พี่น้องทำไร่ทำนากันค่ะ แล้วก็เออ เนี่ยค่ะมีอาชีพทำนาข้าวก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ที่บ้านไม่ได้ซื้อข้าวนะคะเพราะที่บ้านจะทำนาทำไร่ทำสวนกันอย่างนี้นะคะ พี่น้องก็จะปลูกผักปลูกอะไรแบบแบบนี้นะคะ พี่น้องปลูกผักปลูกอะไรไปค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องบ้านนอกเรานะคะ ก็ มีทุกอย่างนะคะ พี่น้องเราก็ไม่ต้องซื้อมากนะคะ เราก็ประหยัดไปค่ะค่ะตะไคร้อะไรเราก็มีมีนะคะ พี่น้อง ตามบ้านนอกเรานะคะไม่ต้องซื้อนะคะค่ะตะไคร้เอ่อ ต้นมะลงมะกรูดมีครบอะค่ะที่บ้านค่ะ